สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะพาทุกท่านมาดูเรื่องสายยางและน้ำเมื่อเราเปิดก๊อกน้ำแล้วที่บ้านของท่านมีปั๊มน้ำหรือเปล่าถ้าไม่มีปั๊มน้ำนะครับน้ำที่บ้านของท่านเวลาออกจากสายยางไม่แรงแน่นอนแต่ที่บ้านผมนะครับมีปั๊มน้ำน้ำจึงออกแรงแต่ก็ไม่สะใจนะครับเดี๋ยวมาดู เปิดสุดแล้วครับเห็นไหมครับก๊อกน้ำอยู่สุดแล้วแต่น้ำยังได้แค่นี้ที่บ้านผมมีปั๊มน้ำนะครับเห็นไหมครับความแรงของน้ำแต่ผมมีวิธีแก้ครับในการทำให้น้ำที่ออกจากสายยางแรงขึ้นและแรงมากๆด้วยครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมปิดน้ำกันก่อนนะครับ เห็นสายยางไหมครับเดินมาดูใกล้ๆ รูของสายยางนะครับ เห็นไหมครับจะมีความใหญ่เราจะรีดนะครับนะให้รูของสายยางเล็กลงไปอีกหน่อยนะครับ โดยการใช้ไฟแช็กลนเข้าไปที่สายยางนะครับ ลนให้ร้อนและอ่อนเลยนะครับสำหรับสายยางแต่อย่าให้ไหม้นะครับ เมื่ออ่อนแล้วนะครับเราใช้สิ่งนี้ครับ ที่บ้านเรามีแน่นอนคือท่อ PVC นั่นเองเสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบให้ลึกที่สุด นี่ครับก็จะเข้าไปลึกแบบนี้เห็นไหมครับถอยหลังไปครับช่างภาพนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเปิดน้ำให้ทุกท่านได้ดูนะครับน้ำจะแรงมากขนาดไหนนะครับเมื่อกี้น้ำอยู่แค่ประมาณแค่นี้และตกลงไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับเมื่อเรารีดนะครับ นะโดยการใช้ท่อ PVC แบบนี้นะครับน้ำจะแรงขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะครับผมจะเปิดน้ำตรงก๊อกน้ำนะครับ เห็นไหมครับ น้ำจะแรงขึ้นอีกเท่าตัวเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับน้ำจะแรงขึ้นอีกเท่าตัวเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อกี้น้ำอยู่แค่ประมาณแค่นี้นะครับแต่น้ำแรงออกไปนู่นแล้วเวลานะครับเราจะใช้การฉีดระยะไกลนะครับ นะบางครั้งนะครับเราจับที่สายยางเนี่ยน้ำอาจจะแตกแต่ถ้าเราจับที่ท่อ PVC แบบนี้นะครับ น้ำไม่แตกเห็นไหมครับและไปได้ไกลมากเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยไปได้ไกลมากนะครับพุ่งปู๊ดไปนู่นเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นครับแรงมากนะครับ แต่ถ้าเราใช้นะครับสายยางอย่างเดียวนะครับ นะน้ำไม่แรงแบบนี้แน่นอนและคลิปนี้นะครับผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับนะในการแก้ปัญหา ถ้านะครับน้ำที่สายยางของเราไม่แรง ถึงแม้ว่าเราจะใช้ปั๊มน้ำแล้วนะครับน้ำยังไม่แรงอีกลองทำแบบผมดูได้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับบางท่านอาจรู้แล้วแต่อีกหลายๆท่านไม่รู้นะครับ